ลำไยแต่ก็มะบัวมังกรมะเขียมะเคือเลมนะเอืเอนพี่ตเข้าไปกินน้ำเัยนะเออจะซื้อนมาเออจะซื้อเตามอะไรอยางเี้ยบุญเท่าไหร่เ่ไหร่กับแม่เขาเห็นไหมใช่ไหมตัวเองไลยค่อยตีเน่ะมะขามปอบเลยนีกลางแล้ว นุงเเครืขากับเนอะทักทายสบายดีพี่น้องกองไยและเอซเบอร์สสุขสุขบอลน้วันนีกมาพพอกับน้องลาดสายเย็นดีเซนเคิร์ดเนาะมาในบรรยากาศเป็นเมฆาหนึ่งวันทานจบนี่ไทยมากมายคือเก้าแต่กา chân chèk sờ đi này đi sờ đi này đi áo hò này khơi, nhưng khơi nhưng này khơi một... cả... à, <laughs> này thảm số, này hắc đến mô như tay cả kẹ tam mặc tọt bớt như tay gần mít đệ kim cấp nọ nó mua để và nó khó hạn thế này đi ันนี้หักหลอดไรซังเพื mm. Ivan, ่อนใบเนาะข้นไในมันโปรตอดโดนอแลรเพื่อนไปสือหันโรสิบหาสองให่เห้ฮโรคิบสองากใเห็นเห็นเนาะตอนนี้หันเพื่อนกำลังไปเอาหวยเนาะอยากกินนั่นทีเดาก็เลยเห็เพื่อนลงไปเอาหวเปิดเพงอีกได้ันันอ้าวเหมือนไหมถ่ายโซเดียมโนบุ เรียนเบิร์ดวันนี้ก็บ่มีอย่างไรน้องมีแต่หมากล้ําไงแต่ก็มาบัวมังกรมาเขียมมาเคิร์กเลยนะยันังได้กระปากกดติดกดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกําลังใจให้นะเนาะยู่บ้านคือเก่าเนาะฟังข่าวข่าวโควิดเลยเสือดาวใช่ไหม อ uh ้าไฟสีห you know. oh> ูคำนั้นสูงันคุ้มไม่ต้องสูงคนกับบคมอยู่กับน้องคือเก่านั่นทานสูงอยู่กับจอแก่น้องคือเก่านั่นทางเหนียมากนะกินแล้วก็แล้วกินอันนี้ได้กะดิีชาเนาะโบหลายรอกำได้อยู่ในถ่องเผมเว้ lần mua cái nhạc với sửa khí đào vậy hoặc là năng pháo hạ năng chín <laughs> đây <Để> không vâng là bộ mà đây ạ เออบาสันมา้อหม์ก <c> น <ười> <c ười> yeah, ้ำใยซอยในรด้วถามชมพายู่ไก่แท้นี้เย็นเอาไว้เดีน้่เะมาแล้วยังไม่ยัง ไปซื้อขี <s question imprisoned> ้เราือ <kind> ก <abonn és> ี้เนี่ยอาุ้มไหมไปซื้อมีสนามใส่มาเนียเบิรไปเห้อแ้กเน่า อันนี้นอ้องน้องชองมาแล้วอันนี้กัสินอนกัปโปนอนไม่อย่านอนบนไรยอย่านอนน,อน,อนั่งได้ไหมวัวว้ยอ่ะค่ะกันซิตาย

ยูใส่ติดใจ่ิมันไม่จัดอันสิบสิบสามพันแอบรถไวะ่่นูอูนีโตัเนี่กระตกจับมาโตะกูมื่อกี้เอาวเมืกี้ปลาแก้วท้ององท้องไรอย่างท้องกนนันท้องหน่พั

Ơn <laughs> chứ anh ạ Nó Bá con thịt กะโดกนอ่บ่ดกั้เสียมันอยู่ของมาทาอยู่ของทุประทานนะกอนประา,าอาจารย์ม่คอยนันยุบเือนห่อยน้ำเลือดลูดนะันูกเลเอมือนน้วใส่อะไรใส่งมัน,มนอมุอเมื่งามนึ่งคุณเท่าไรไมนไรแ่แ,แ,แ,แม่เขาเห็นไมเตัวเองไรค่อยตีเนาะ ขามปลอมเนี <c C <c ười> <c ười> <c ười> 7, ่ยนี่างแหละโอยนุ่งเครื่องเขากับบกบปลอมเนาะจัมจิขาวโดนแดงของหน้ามาแดงซ่องเกีียวแด้ผ่้นช่องเกียวแดนี่า คือกันเียนี่นเเนาเบิ้งสิตอนตคตขามะอะนี่ก้กินยาอันนี้คาด้วยยาเียายานาน้ำอกซเบาโตกินมาามสีบวกมนี่งะมันเป็นสม,ม,มุนไพรบ่นด้เพราะมันเป็นของญี่ปุน่นเป็นแคปซูลบรอด้ออืน,นั้นเป็นแบบคือเม็ดยาคุมต่ยมามันเป็นนี่แพงนันี่ที่เม็ดโอ้ มเมนตตัวีบวบถืออันนั้นหรอฉันวงนี้ติกตอกได้มุรู้ว่าเบาตัวแล้เบาขแาดมันนี่เบาไม่ตัวไม่ตันเหมือนเดือยมันหนึ่งแไหนทองมันสิไว้นั่าดเร็เลย จากจินบอดด้สาสักเดน,เนเอ้าวแล้วเราทานส้มตอนนี้ก็มาห่อทายเข็บติ๊กออกมาได้กินแล้วก็พักพอน้อยนึงเนาะฮากาสิได้ล่าทานส้มไปเพียงท่านี้เนาะเพราะว่าเฮาการิเฝ้ฟาห่านให้เขาเจาก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะซิเมือ่องขมามนะข้ามนโมเมนต์สะนะับ จะได้กระฝากดได้กดแทรกกดติดตามกดซับสไคร์เป็นกำลังใจให้เท่านัเลยเนาะพอกันเข้มหนาะบายบายมาสื่อมากกัไงยซอยในเดอ้อไฟอยู่ไก่อยู่ไก่ก็ดีเนาะบายบาย